ค่ะวันนี้นะคะพี่หมอน้ำหวานก็มาสัมภาษณ์คุณแม่สิตางศุ์แล้วก็มาเปิดดวงให้กับคุณแม่ด้วยเนาะ
ใช
ก็ก่ราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆแล้วก็ยินดีมากๆเลยวันนี้ที่ได้เจอคุณแม่
อืม
นะคะแล้วก็วันนี้เป็นยังไงเปิดดวงกันเป็นการส่วนตัววันนี้มาถึงที่เลยจริงๆคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเศร้าขึ้น
เศร้าขึ้นใช่ไหม
<laughs> เออ
ก็บอกแล้วว่า
เพราะว่ามันตรง
เปิดตรงไปตรงมาไม่อวยไม่เอาใจ นะคุณแม่
เพราะว่าเราอะก็เป็นคนเช็คดวงตัวเองมาตลอดแต่ศาสตร์ยิปซีฉันกลัวตั้งแต่เรียนปีหนึ่งแล้วไง
อือหือ ใช่ไหมแปลว่า
ค่ะอย่างที่บอกว่าตอนไพ่ยิปซีเข้ามาไทยเนี่ยเรียนปีหนึ่งแล้วเราก็โตมากับพวกวรรณกรรมพวกแบบนิยายแม่มดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่าฮะ อืม อ่าเห็นไหมแปลว่าคุณแม่ก็มีประสบการณ์มาก่อนเห็นไหม
พอเราเห็นผีตั้งแต่เด็กแล้วเราก
เห็นมาก่อ็น
เป็นคนคุยกับผีดูดวง่
ใช
มีเซนส์นู่นนี่แต่ศาสตร์ไพ่ยิปซี
อืม
ฉันยังไม่กล้าดูที่ไหนค่ะเคยไปรีวิวหลายสำนักแต่มันเป็นไพ่อื่น
ใช่ไหม และใคร
ไพ่ทาโร่
และใครมีความลับนี่เปิดไพ่ยิปซีไม่ได้นะคำตอบปลดล็อกเปิดหมดเลยนะ
แตก แตกหมดเลยค่ะ
จะบอกให้
แล้วเราเชื่อในความเฮี้ยนความแรงเมื่อก่อนเนี่ย่ดูไพ่ยิปซีต้องดูครั้งเดียวนะ
ใช อือหือ
แล้วทีนี้เราอยู่หอกันสมัยก่อนไง
แต่วันนี้เป็นเกียรติมากๆคุณแม่ที่ได้มาเปิดดวงกับคุณแม่จริงๆหนูไม่เคยออกนอกสถานที่แบบนี้เลยคุณแม่นี่เป็นเคสแบบว่าจะเรียกว่า VIP ก็ได้มาถึงที่จริง
นี่เอาจริงๆนะ ที่แม่ไปตามสำนักไปตามวัดเขาจ้างไป
ๆอืม
ฉันก็ไม่เคยให้อาจารย์ไหนดูดวงฟรีเลยอาจารย์ที่ดูดวงฉันจ่ายฉันจ้ะ
อืม
นี่แหละ
อืมแต่ก็วันนี้ถือว่ามาเจอคุณแม่ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันนะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะคะไม่ได้จ้างฉันฉันไม่ได้จ้างเขาเรา
ไม่ได้จ้างนะอันนี้เราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กันนะแต่ด้วยบุญสัมพันธ์พี่หมอมาทำบุญ
บุญเหรอ ฉันนึกว่าดวงตกพร้อมกัน
บุญสัมพันธ์สิคุณแม่ไม่เอาบุญสัมพันธ์สิคุณแม่ได้มาเจอกัน
เอาบุญบุญโอเคบุญว่าเรามาเจอกันที่วัดค่ะเออ
แล้วก็ ใช่ แล้วนับจากนี้ไปเราก็จะเฮงไปด้วยกันโชคดีไปด้วยกันมีความสุขเรื่องราวดีๆเข้ามามีปัญหาอะไรคุณแม่ต้องผ่านไปได้เชื่อลูกสาว
จะมาเจอหมอน้ำหวานเออ
ต้อง ให้กำลังใจต้องบอกคุณแม่ว่าก็ให้มีกำลังใจ
แล้ว ได้บุญบารมีที่นี่แหละค่ะแล้วเราเป็นคนไหว้พระสวดมนต์มาตลอด
ใช่ ใช่
ขนาดไปงานเต้นกับตี 3ก็ต้องสวดมนต์ไม่งั้นนอนไม่หลับ
ใช่ แล้วก็แบบก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่พูดให้แบบมีกำลังใจมี
เดี๋ยว
energy ที่บวกอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกให้เรื่องไพ่ก่อน
อ่ะ
หยิบมา10ใบแรกใช่ไหม
ใบแรก10ใบแรก
คือไม่ได้บอกเรื่องรายละเอียด
เราไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวอะไรกันเลยบอกก่อน
อ่ะเรื่องคือเราจะรู้กันคร่าวๆหน้าข่าวว่าแม่อะไรนู่นนี่นั่น
อ่าใช่ใช่ อ่าฮะ
แต่รายละเอียดเนี่ยฉันยังไม่กล้าเล่าให้ใครฟังแล้วไพ่เขาพูดออกมาค่ะ
ใช่
ฉันหยิบในไพ่ออกมาแล้วหมอน้ำหวานก็ ก็ตรง
ก็บอกแล้วว่า
ถ้า ไพ่อันนี้ไพ่ยิปซีนี้ยังมีความขลังอยู่ค่ะ
แต่บอกคุณแม่ก่อนเปิดว่าคุณแม่หนูจะเปิดแบบตรงไปตรงมานะคุณแม่ต้องยอมรับให้ได้นะแต่มันก็มีไพ่บางส่วนที่ออกมาก็ไม่ดีเหมือนกันแต่เราก็มีแนะนำวิธีการ
แม่ทราบอยู่แล้วเพราะแม่
คุณแม่ต้องมีกำลังใจที่ดีหลังจากเนี้ย ให้มี energy แล้วก็คุณแม่ทำอะไรลุยเลยลูกสาวก็จะเป็นกำลังใจให้ตลอดเราอะไรแนวทางไหนที่จะแก้ไขปรึกษาทักมาจะพูดคุยกัน ตอนนี้ก็เหมือนแบบเป็นลูกดวงกันแล้วแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วย
ตอนนี้ไม่มีอะไรอ่ะพูดปุ๊บก็ร้องไห้
เนาะ อย่าร้องไห้คุณแม่ไม่เอาไม่ร้องไห้
ขอโทษนะคะ จะร้องอีกแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้คุณแม่เนาะก็พอสมควรแล้ว
โอ้ยดีขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วก็ทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะช่วยเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ติดตามชมผลงานคุณแม่ด้วยคุณแม่ยังมีหนังอีกหลายเรื่อง
ฮ่า ซิงเกิลใหม่เลยค่ะ New Life หัวใจดวงเดิม
มีหนังอีกหลายเรื่องที่คุณแม่จะนี่
ก็กูไม่ทนก็กูไม่ไหวใครจะทำไมุอ่ะเดี๋ยวเราใส่ดนตรีค่ะ
ใช่ท กคนต้องไป ใช่ทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะและเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะคุณแม่
พอเราขยายแซ่บปะตัว
โอเคเดี๋ยวคุณแม่ต้อง
อย่ามาดราม่าจะร้องไห้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ซีซั่นต่อไปคุณแม่จะแบบสะบัดต่อยิ่งกว่าสะบัดต่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกัน
Yes New Life จ้ะเออ
โอเคเดี๋ยวเจอกันคุณแม่
ขอบคุณนะคะโอ้ยขอบคุณนะคะ
โอเคยินดีบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปบ๊ายบาย